ก็คอยคือเกา่ามันนี้จิมาแนะนํางานหรือว่ามาอ่านงานรายวัานให้ฟังคือเก่าเด้อมันนี้มีเขามาทั้งสีงานเลยสำหรับใครที่อยากได้งานบอกว่าจะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเนาะงานที่หนึ่งเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเห็ดเวียกนีเมนอยู่บ้างไงในบ้านมีกันสามคนอกมีสัตว์เลี้ยงเห็ดนาทีเบื้องนอกหนึ่งคนเป็นรักทุกอย่างและงานที่สองอันนี้เป็นงานแม่บ้าน,าน,น,านทั่วไปงเง,งินเดือนหนึ่งหมื่นหาหนึ่งหงมืนห่นสงนงนอง,นงนเนาะ อนเห็ดงานนี่แมนอยู่บ้างนะในบ้านมีกันสามคนมีมา้าสองตแลงงานที่สามันนี้เป็นงานแม่บ้านถึงดูแลผู้สูงอายุเงื่นเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทบอนเห็ดงานนี่แมนอยู่ซ้ายไหมแลงงานที่สี่งานสุดท้ายเงื่อนเดือนหนึ่งหมื่นสองพันบาทบอนเห็ดงานนี่แมนอยู่ลาดชักผึเด้อนในบ้านนี่มีกันอยู่สามคนมีม้าหนึ่งตเด้อวสำหรับใครที่อยากไปงานในสี่งานนี้ก็สามารถเขามาก่อไปสามัครได้อยู่ที่ตจาลั่นสนิดว่งไป